สนุกสนานมากเลย สนุกสนานแห้ง อ่า แจ้งสว่างค่าตา เมื่อเราได้บัดนี้ พอกันวันที่สามสิบครับ สามสิบงานบุญกฐินพุ่นล่ะ เดี๋ยวเจอกัน ว่าได้นอนด้วยกันบ่ โอ้จ้าจ้าจ้าโอเค บรรยากาศดีนะคะเสียนุ่นก็ออกมาแล้วค่ะเสียนุ่นออกมาแล้ว รอพ่อบ้านนะคะรอพ่อบ้านเก็บ นี่กับเอฟเลยค่ะ นี่เป็นตำมวลสะออนบ่ ฮะ บอจ้าบอกลับบ้านจ้ะกลับบ้าน ร้อยห้าสิบโลบ่ไกลดอกค่ะแค่ปากซอย ร้อยห้าสิบโลนะจ๊ะ เป็นกำลังใจให้เด้อ ส่วนแล้วก็ท้ายพอใหญ่เฮาท้ายที่ค่ะ มีสายางอยู่ค่ะ ตาดละออนกีฬาเออ แจ้งสว่างค่าตา แจ้งด้วยค่ะสุดท้ายแล้วเป็นอย่างไร เอาเอาขึ้นให้หน่อยนะ สุดท้ายจะเป็นอย่างไร ใจค่อยก็สู้เต็มที่นะคะเอาพ่อบ้านพ่อบ้านพ่อบ้านเอาเอาเจ้าของช่องเจ้าของช่องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  เจ้าของช่องมามากำกับเองนะคะนี่กำกำกับเองนะคะ เจ้าของช่องมากำกับเองค่ะพี่น้องไปเมื่อเมื่อเมื่อเก็บ เอาเอาขึ้นให้หน่อยจ้ะ เอาขึ้นให้หน่อยอ่ะ แล้วเมื่อเด้อพอกันไหม เอาอันนี้ เดี๋ยวแม่จะทำ ทำเชิญครับ อาจับเลยอ่ะจับ ช่วยกันนะคะช่วยกันค่ะ บรรยากาศเตยล่าเรียบร้อยพี่น้อง อ่า นี่ค่ะ โอ้สุดยอดพี่น้อง ทางกลับนะคะ แล้วก็เห็นทางเมื่อบ่เนาะบัดนี้บัดสิเมื่อเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อ่าเต้ยลาค่ะดูจนจบเลยค่ะวันนี้ แล้วเขาก็จะไปต่อนะคะวันนี้เขาจะไป ไปอำเภอหนองเรือขอนแก่นนะคะอำเภอหนองเรือ มีเพิ่นมาพากันเมื่อเพิ่นพากันคุยกัน บรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อ เดินค่ะเดินเดินเดิน อืม นี่ค่ะ สาวสาวสาว สุดยอด <laughs> ดูจนจบเลยนะคะโอ้ยมีแต่คนเก่งๆเนาะอดตะหลับขับตะนอน ได้เบิดทุกคนค่ะพี่น้องเมื่อเด้อบ่พ้อกันเด้อพุ่นสามสิบเด้อพ่อใหญ่ วันที่สามสิบแล้วเจอกันใหม่ เก็บของเลย สามสิบพ้อกันใหม่เด้อ
ครับมืออื่นมืออื่นครับมืออื่นมืออื่นเอามือนี้แหละครับมือนี้มือนี้ละ
อ่าโชคดีโชคดี ฮะ
มือนี้ละวงสองนะครับ
วงสองมื้อนี้อยู่ไสอ่ะ
อยู่ภูเบียงครับภูเบียงภูเบียง
อ๋อภูเวียง
วงหนึ่งก็มีวงหนึ่งก็มีเหมือนกัน
บ่ไหวดอกค่ะร้อยห้าสิบโลเมื่อบ้านก่อนอยู่อุทุมพรพุ่น อันนี้มาบาเพิ่นเปิดวงก็มาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ว่าสู้เอาเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้คอนวอย ทีมบ่หลับบ่นอนนี่เบิ่งติล่ะ <laughs> ไปต้มมาม่ากินเด้อก่อนเมื่อ <laughs> โอ้ยเนาะทีมไม่หลับไม่นอนเบิ่งติล่ะ
ครับผมครับผม
สุดยอด นี่แหละค่ะบรรยากาศเต้ยลาเสร็จแล้วนะคะคนก็ทยอยกลับ
เขาไลฟ์สดอยู่
เราก็ทยอยกลับนะคะ ที่ คุณก็ทยอยทั้งที รถ ของขายกันหลายหลาย จบแล้ว จบแล้วจบแล้ว อ่า เป็นบรรยากาศที่เต้ยลาเสร็จนะคะ มันสิติดคองบอกให้ไหนเอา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  ไปเดินเดินค่ะพี่น้องเดิน เดินเมื่อไปขึ้นรถ ขึ้นรถกลับบ้านนะครับจะกลับได้ไหมจะออกได้ไหมนะ จะไปออกที่ไหน เล่นออกทางใดได้ พุ่นทั้งพุ่น
ทางนี้ก็ได้ทางพี่ก็ได้
ทางใดบ่ต้องยูเทิร์นเลยเนาะ
ได้แหละออกเนี่ย ออกทางนี้
ฮะ
ออกทางนี้ปุ๊บออกไป
พุ่นเนาะโอเคขอบคุณหลายๆขายดีบ่ ขายดีบ่พอได้
ยี่สิบนาทีอันแค่นี้
ป้าดกินขนมฟักบัวลงมา นี่ก็นักอาจารย์นักดนตรีนะคะมีกีตาร์ ไปฝาก ได้ของได้แป้งไปบำรุงร่างกายเอา ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามาชมเบิ่งที่ล่ะชีวิตของอาจารย์นักดนตรีลงจากเวทีมาก็เติมพลังเลยค่ะพี่น้อง เราหิวแล้ว
ไม่แรกครับ น้ำมันแม่ทอดไก่เลย
กับท่านี่กับสีเมื่อลอยหาสิบโลเด้อวันที่สามสิบ
ใจกันไป
วันที่สามสิบค่อยพอกัน
ได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผม
สามสิบค่อยเจอกันนะคะ ครับมาก็พอบ้านพุ่นละค่ะเมื่ออุทุมพรอยู่ที่ สามสิบยังค่อยพอกันไหมค่ะ โอ้ยนี่ไฟดับปิดไปค่ะนี่ ขายน้ำนะคะขายอาหาร อาจารย์นักดนตรีโลกคุณเป็นคนที่ฟังเลยค่ะพี่น้อง สะออนหลาย สุดยอด นักเรียนสะพายปีอาจารย์นักดนตรี คอนวอยพวกอันผู้คนบ่หูรับหูนอนเพิ่นก็ต้องไปเติมพลังแล้วเพิ่นก็ พากันนอนพักผ่อนนะคะแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะคะคืนนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงที่นั่นนะคะ
ไก่ทอดทางพีนะครับเด้อหิวเขา
คลิปนี้ก็ไว้ที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะฝากถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้เด้อ อยู่จนแจ้งโคโลเลยค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ